อ่ะกราบสวัสดีเอ่อวันนี้ผมจะมาสอนการทำบั๊ก EXP คูณสองนะครับ โอเค จะเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันครับผม อันดับแรกนะครับ ผมก็จะทำ quest ก่อนนะครับ ผมขอเป็น quest ง่ายๆแล้วกัน อู้ ไปตรงนู้นเลยดีกว่าครับไกลๆเลย จะได้ไม่ต้องโดนคนโดนคนยิงตายฮะ ไปเลย เอ่อบั๊กตัวนี้สามารถใช้ได้กับทุก quest นะครับ ที่เป็นสีเขียวๆเนี่ย ทำได้ทุก quest เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าทำยังไงนะครับ ผมใช้เป็น quest นี้เพราะว่ามันทำง่ายครับ วิ่งเก็บของแค่เอ่อสามจุดเราก็ จะเสร็จ quest ละ โอเค
We've located high-value equipment in enemy containers.
ไป ทำ quest กัน
Move in and secure that equipment.
ถ้าผมรอดนะ <laughs> โอเคครับ เราจะ ดูกันว่า ใน quest เนี่ย จุดไหนใกล้กล่องสุดนะครับ เราจะหาจุด quest ที่ใกล้กล่องที่สุดนะครับ อันนี้กล่องมีไหม โอเค กล่องไม่มีครับ เราทำ quest ได้เลย มาดูของ โอเค มาดูบ้านนี้ครับ เราจะหาจุดที่ใกล้กล่องที่สุดนะครับ อันนี้ก็ไม่มีกล่อง นะสุดท้ายครับสุดท้ายขอให้มีกล่องใกล้ตู้เพื่อนครับเอ่อบ้านนี้สามารถให้ยี่สิบสองทีนะครับถ้าเราทำเรานะครับวิธีการเหมือนกันนะ ขอให้มีกล่องอยู่ใกล้ๆแล้วกันบ้านนี้ อ่าครับ อ่า มีกล่องอยู่ตรงนี้นะครับ โอเค ดูดีๆนะครับ ดูดีๆ ดูดีๆ ผมจะทำ quest ให้ดู อ่ะกดปึ้ม ปั๊บ มารอที่กล่องครับ สามพัน ได้อีกสามพันสอง สามพัน ได้อีกสามพันสอง ดูดีๆครับ ใครดูไม่ทันนะฮะ ย้อนกลับไปดูคลิปใหม่นะครับ ย้อนกลับไปอีกนิดนึง เมื่อกี้ผมจะได้ EXP เบิ้ลนะครับ สองรอบนะครับ นะวิธีการนี้ใช้งานได้จริงครับ EXP ขึ้นจริงนะครับ ได้คูณสองจริงๆนะครับ ก็ ฝากไว้เท่านี้นะครับผม มีอะไรเดี๋ยวผมเอ่อ อันนี้ไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ